ในพระคัมภีร์เดิมนะครับ มีเหตุการณ์ เอ่อ เรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม อืม แปลกประหลาดกับพระเจ้า ไม่ใช่แปลกประหลาดทางที่ดีนะครับ ผมรู้สึกว่าพระเจ้าทำไมทำแบบนั้นนะครับ เหมือนถึงว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระเจ้านะครับ แต่ว่าตอนหลังผมก็มาเข้าใจนะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมเองก็ทำผิดตามที่พระคัมภีร์เขาเขียนไว้จริงๆ มีคนหามหีบพันธสัญญานะครับ เพื่อจะเคลื่อนย้าย ไปอีกที่หนึ่ง แล้ว เอ่อ หีบนั้น คนแบกผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุหรือผิดพลาดยังไงนะครับ ก็คือ เอ่อ มันจะล้มนะครับ หมายถึงว่าหีบพันธสัญญา ในพระคัมภีร์เดิมนะครับ คนที่จะถือรักษาหรือทำงานบางอย่างในพระวิหารที่มันเป็นงานพิเศษนะครับ จะต้องเป็นเฉพาะบุคคลที่พระเจ้า เจิมตั้งไว้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในหน้าที่แล้วเผลอไปทำนะครับ ก็อาจจะถูกปรับโทษได้ ก็มีคนที่เขาหวังดีนะครับ พยายามที่จะเข้าไปประคองหีบพันธสัญญาเพื่อจะไม่ให้ล้มนะครับ แล้วเขาก็ถูกพระเจ้าประหารตาย คือถ้ามองด้วยตรรกะด้วยเหตุผล คนคนนั้นที่เข้าไปประคองหีบที่มันจะที่คนแบกมัน จะล้มนะครับ ตั้งใจดีปรารถนาดี คือเมียแต่ เขาเรียกว่าอยากจะช่วยเหลือครับ แต่พระเจ้ากลับลงโทษเขา ผมไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่พระเจ้าทำในตอนนั้นนะครับ พระเจ้า ให้ผมได้หยั่งรากลึกขึ้น ผ่านถ้อยคำ ตอนหนึ่งนะครับ ความเข้าใจในพระคัมภีร์จะเป็นเหมือนรากของต้นไม้ มันจะมีรากของต้นไม้จะมีรากที่เป็นตอใหญ่ใช่ไหม แล้วก็จะแตกแขนงไปเล็กๆเล็กๆนะครับ ข้อความที่พระเจ้าตรัสกับผมเป็นการส่วนตัวในหลายๆครั้งนะครับ มันเป็นการ อธิบายพระคัมภีร์ที่มีอยู่เดิมให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น รากของต้นไม้ที่เป็นตอใหญ่นะครับ กับเป็นตอเล็ก ตอเล็กนั้นมันเชื่อมหรือว่างอกออกมาจากตอใหญ่ฉันใด ความเข้าใจหรือว่าเนื้อความอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสกับผม เป็นเหมือนรากเล็กๆของตอไม้ คือก็คือข้อความของพระเจ้า ที่ต่อออกมาจากพระคัมภีร์ที่มันไม่ได้ เป็นสิ่งใหม่ แต่มันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วที่มันถูกขยายความ และก็ทำให้ เนื้อความเดิมหรือว่าพระคัมภีร์ที่มีอยู่เดิมนั้นเกิดความกระจ่างและชัดเจนยิ่งขึ้น รากของตอไม้ยิ่งหยั่งลึกไปเท่าไหร่ใช่ไหมยิ่งยาวลงดินแล้วก็แผ่ออกกว้างไปเท่าไหร่ การเกิดผลของผลไม้ผลของต้นไม้ก็จะมีมากด้วย นี่คือเหตุผลที่ผมรวบรวมความเข้าใจและจดบันทึกเนื้อความอื่นๆ เก็บรวบรวมไว้เพื่อที่จะ อธิบายพระคัมภีร์ ย้อนกลับมาพระคัมภีร์เดิมนะครับที่คนพยายามที่จะไปประคองหีบพันธสัญญาที่กำลังจะล้มแล้วถูกพระเจ้าประหาร มันจะมีเนื้อความหนึ่งที่อธิบายเหตุการณ์นี้นะครับ เนื้อความนั้น ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาของเรานะครับ ขอพระเจ้า ช่วยให้พี่น้องเข้าใจและฟังคำพยานด้วยใจอธิษฐานนะครับ ขอพระเจ้าเปิดใจขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ข้อความจะมีอยู่สองบรรทัดบอกว่า ความคิดที่ดีที่สุดของมนุษย์ หรืออารมณ์ที่ดีที่สุดของมนุษย์ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผู้หนึ่งผู้ใดได้ ฟังอีกรอบนะครับ อารมณ์ที่ดีที่สุดของมนุษย์ หรือว่าความคิดที่ดีที่สุดที่จะหาเหตุผลมาเกลี้ยกล่อมมาอธิบาย มาเทศนามาสั่งสอน ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผู้หนึ่งผู้ใดให้เป็นเหมือนพระคริสต์ได้ หรือเปลี่ยนแปลงผู้หนึ่งผู้ใดให้เป็นคนดีได้ มีเพียงพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนจิตวิญญาณ เปลี่ยนจิตใจมนุษย์ให้เป็นเหมือนพระฉายของพระองค์อย่างแท้จริง ในพระคัมภีร์เดิมนะครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้าได้พบพระเจ้าที่บนบัลลังก์ นะครับ ก็จะมีทูตสวรรค์ที่นมัสการอยู่ เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าท่านหนึ่งในพระคัมภีร์เดิมได้พบพระเจ้า แล้วรู้สึกว่าตนเองบาป ริมฝีปากของตนเองกล่าว ถึงประชาชาติต่างๆในทางที่ชั่วร้าย ทั้งๆที่ตอนนั้นพระเจ้านั่งอยู่บนบัลลังก์และทูตสวรรค์ปรนนิบัติรับใช้พระองค์ พระองค์ไม่ได้ตรัสกล่าวโทษผู้รับใช้คนนั้นเลยว่าเจ้าทำผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทูตสวรรค์ก็ไม่ได้ไปกล่าวโทษชี้มูลความผิดเลย เมื่อความมืดปะทะความสว่างมันจะเห็น เวลาที่เราจะเวลาที่หมอจะตรวจดูร่างกายนะเขาจะใช้แสงใช้กล้องในการที่จะตรวจดู ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ เมื่อเราเข้าใกล้สิ่งที่บริสุทธิ์ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหยาบกระด้าง เมื่อผมเข้าใกล้ผู้รับใช้ที่เขามีความอ่อนสุภาพและอ่อนโยน ผู้รับใช้คนนี้ริมฝีปากคำพูดของเขาไม่สะอาดกล่าวคำที่ไม่เหมาะสม เมื่อเขาเข้าไปอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้า เขารู้สึกว่าตัวเองบกพร่องทั้งๆที่ไม่ได้มีคำตักเตือนเป็นถ้อยคำมาถึงเขา ฉันใดก็ฉันนั้นในการที่เราเทศนาเปลี่ยนแปลงคนอื่น ต่อให้เราพูดมากแค่ไหน แต่ถ้าตัวของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ มนุษย์ ไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเหตุผลหรือ สติปัญญาของมนุษย์ด้วยกันเองหรือด้วยกฎแห่งศาสนาแต่มนุษย์จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าที่ถูกแตะ และก็ถูกสัมผัส เหมือนผู้รับใช้คนนี้ที่เมื่อเข้าไปใกล้ชิดพระเจ้ารู้สึกว่าตัวเองบกพร่องในเรื่องนั้นในเรื่องนี้ ทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องที่ผมพูดให้ฟังว่า คนที่จับหีบพันธสัญญาแล้วพระเจ้าประหารให้ตายความหมายนะครับ จะมีอยู่สองส่วน ก่อนหน้านี้นะครับ มีบ่อยครั้งมีการเจือปน ในการเทศนาในการสั่งสอน เราจะเห็นนักเทศบางคนที่เทศนาแล้วใช้อารมณ์ ใช้คลื่นเวฟของดนตรีจริงๆแล้วอารมณ์มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบไปโบสถ์แล้วลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งกระโดดโลดเต้นไม่ได้คือพระเจ้าไม่ได้เป็นหุ่นยนต์แบบนั้น พระเจ้าอนุญาตให้เราแสดงอารมณ์ได้แม้แต่ตอนที่พระเยซูสงสารมารีเหตุการณ์ที่ลาซารัสตายนะครับ พระเยซูก็ร้องไห้พระองค์ก็เป็นพระเจ้าที่แสดงอารมณ์การแสดงอารมณ์ไม่ได้ผิด แต่มันผิดเมื่อมีการปรุงแต่ง ถ้าเรา <coughs> เสิร์ชหาข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเราจะพบว่าอาหารบางอย่างที่มันมีการปรุงรสใส่ผงชูรสใส่ซอสใส่อะไรที่มันเยอะเกินไปมันจะเสียสุขภาพเราทำให้ไตทำให้ตับทำให้เกิดไขมันต่างๆอาหารเป็นสิ่งที่ดีไก่ไก่อ่ะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมเรากินไก่กินเนื้อไก่แต่เมื่อมีการปรุงรสเข้ามา มันกลายเป็นโทษกับร่างกายของเราในเรื่องของการปรุงรส ในการเทศนาสั่งสอนที่ผู้เทศลิงโลใช้อารมณ์ ขึ้นขึ้นลงลงปะตะโกนเข้าสู่เสียงไมค์ หรือนักนมัสการที่ เป็นมากกว่าที่เขาเป็นกับพระเจ้าในเจ็ดวันหมายถึงว่าในชีวิตแต่ละวัน แต่ละวันก็ไปแบบ ไม่ทำงานให้กับเจ้านายสมมติว่าเป็นพนักงานเป็นคริสเตียนไม่ทำงานให้กับเจ้านายวันๆเอ่อมีแต่พูดเรื่องราวพระเจ้าแต่ว่าไม่ได้เดินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า หรือไปทำบาปมาไปแช่งด่าคนมาไปนินทาคนนั้นคนนี้แล้ววันอาทิตย์ก็มาร้องเพลงร้องห่มร้องไห้สรรเสริญพระเจ้าตัวตนของเขาไม่ได้เป็น สิ่งที่ถูกต้องสำหรับพระเจ้าแต่เขาใช้อารมณ์ต่อให้เขาร้องไห้ ร้องไห้หรือโหยหวนหรือไล่ลำอย่างสวยงามในการนมัสการ การที่เขาตะเบงเสียงเพื่อให้ที่ประชุมนั้นตื่นตัวการที่เขาใช้เทคนิคพิเศษ ใช้ keyword ถ้อยคำที่เป็นคล้องจองเป็นวลีที่มันสวยหรูมากไม่สามารถที่จะเปลี่ยนผู้ฟังในที่ประชุมได้ไม่สามารถที่จะนำนมัสการด้วยดนตรีที่มันขึ้นขึ้นลงลงหรือโน้ตกีตาร์ที่มันดูแบบ ดูเก่งมากเก่งฉกาจ ความเป็นเก่งฉกาจของนักดนตรีนักร้องเพลงที่ร้องเสียงได้สูงมากเสียงที่กังวานมากมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ผิดก็คือว่าเราไปพึ่งพิงแสงสีเสียงหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ใช้สิ่งเหล่านั้นในการขับเคลื่อนให้คนรู้สึกพระเจ้ามันก็เหมือนผงชูรสซอสต่างๆที่มันปรุงลงไปในอาหารมันทำให้อาหารที่มีประโยชน์กลายเป็นอาหารที่มันเป็นพิษ ฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าเกลียดชังสิ่งเหล่านี้ใครก็ตามที่พยายามหาเหตุผลค้นข้อพระคัมภีร์ที่มันตีความผิดเพี้ยนเพื่อจะช่วยหนุนใจสมาชิกหรือว่าลูกแกะของพระเจ้าให้เป็นคนดีมันก็เหมือนกับคนที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมที่พยายามจะประคองหีบพันธสัญญาเพื่อจะช่วยพระเจ้า เราเก่งขนาดนั้นหรือที่จะต้องช่วยพระเจ้าพระเจ้าอ่อนแอขนาดนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่อนแอมากเลยหรือที่จะเปลี่ยนขี้เหล้าให้กลายเป็นคนดีพระเจ้าอ่อนแอหมายถึงพระเจ้าหมายถึงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่อนแอขนาดนั้นเลยหรือ ที่จะเปลี่ยนหัวขโมยเนี่ยให้กลายเป็นคนที่สัตย์ซื่อในการงานรู้จักทำมาหากินพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่อนแอขนาดนั้นเลยหรือที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการใส่ดนตรีที่มันเป็นเอฟเฟกต์แบบนั้นแบบนี้ใส่คำพูดที่มันรุนแรงมีเสียงเล็กเสียงน้อยแผ่วเบาสิ่งเหล่านี้คือเป็นการเจือปนการผสมเนื้อหนังการผสมตัวเองเอาตัวเองใส่เข้าไปในคำเทศนาเอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองใส่เข้าไปมากกว่าสิ่งที่พระคริสต์รู้สึกอยู่ภายในหัวใจของเรา เราควรจะพูดเฉพาะสิ่งที่เรารู้สึกกับพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้ารู้สึกกับเราและสิ่งที่พระเจ้ารู้สึกกับพี่น้องคนที่เราพูดถึงในที่ประชุมพระองค์มีขนาดของความรู้สึกแค่ไหนก็ให้เราแสดงอารมณ์ความรู้สึกไปตามขนาดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจเราอย่าไปปรุงแต่งอะไรที่มากกว่านั้น